คุณผู้ชมครับขยับมาดูขโมยขโจรมาแล้วครับ ที่จังหวัดชลบุรีครับ
ค่ะ
มีโจรขึ้นบ้าน
อืม
เข้าไปงัดบ้านเข้าไปขโมยทรัพย์สินเจ้าของบ้านไม่อยู่นะครับแต่ว่าที่บ้านเนี่ยมีกล้องวงจรปิดจับภาพเอาไว้ได้ติดต่อให้เพื่อนที่อยู่ใกล้ๆเนี่ยช่วยมาตรวจสอบหน่อยปรากฏว่าคนร้ายขโมยของเสร็จสรรพแล้วมาเจอเพื่อนบ้านที่มาดูแลบ้านให้เนี่ยนะครับ แม่ไปจี้เอารถมอเตอร์ไซค์เขาหลบหนีไปอีกด้วยนะครับ กล้องวงจรปิดที่ติดไว้ข้างบ้านหลังหนึ่งในเขตจังหวัดชลบุรีครับคุณผู้ชมครับจับภาพคนร้ายสองคนนี่ครับเข้ามาข้างบ้านพอเห็นกล้องนะแม่ใช้ท่อ พี วี ซี ดันกล้องหงายขึ้นไป
ค่ะ
แต่ก็ยังเห็นอยู่ว่าคนร้ายเนี่ยแอบปีนเข้ามาในบ้านหลังนี้แล้วก็งัดประตูด้านหลังเข้าไปในบ้านครับ นายศักดิ์ปรีชาเจริญรัตน์เป็นเพื่อนบ้านที่เข้ามาเจอคนร้ายเขาเล่าบอกว่าเพื่อนเนี่ยโทรศัพท์มาบอก
อืม
บอกว่ามีสัญญาณการขโมยของที่บ้านเนี่ยมันเตือน
ค่ะ
ว่ามีคนร้ายเนี่ยเข้ามาพอดูกล้องวงจรปิดก็เจอจริงๆครับก็เลยโทรศัพท์มาบอกคุณศักดิ์ปรีชาเนี่ยมาช่วยดูหน่อย พอขับรถมาถึงก็เจอคนร้ายสองคนเดินออกมาจากบ้านพอดีครับคนร้ายพยายามจะเอามีดไล่แทงจนทำให้คุณศักดิ์ปรีชาเนี่ยต้องถอยรถหนีไป แล้วปรากฏว่ามันเป็นจังหวะเดียวกันกับเพื่อนบ้านอีกคนเนี่ยขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาพอดี คนร้ายเนี่ยใช้อาวุธมีดเนี่ยไปจี้ชิงรถจักรยานยนต์จากเพื่อนบ้านคนนี้ครับ แล้วก็ขี่รถหลบหนีไป
คนร้ายกำลังปีนออกออกออกทางบ้านนี้ครับถือถือถุงนี่แหละครับกำลังปีนออกผมเลี้ยวเข้ามาเขาก็วิ่งเอามีดมาแทงผมผมก็ถอย
ครับ ครับ อ๋อจะเอามีดมาแทงพี่ด้วย
ผมก็ถอยรถไป
ครับ
ทีนี้เขาพี่คนนี้เขาโผล่มาทางฝั่งนู้นขี่มอเตอร์ไซค์มาทางฝั่งนู้นพอดี
ครับ
อ้าวทีนี้คนร้ายชิงรถมอเตอร์ไซค์หนีไปถูกไหม
ค่ะ
ไปแจ้งความเอาไว้นะครับเพราะว่าภาพหลักฐานเนี่ยชัดเจนตำรวจสภ.เมืองชลบุรีเข้ามาตรวจสอบพบว่าประตูบ้านเนี่ยนะครับที่ด้านหลังเนี่ยถูกงัดฮะและคนร้ายเข้าไปรื้อค้นทรัพย์สินในบ้านแล้วก็ยังพบถุงอุปกรณ์งัดแงะของคนร้ายยังอยู่ภายในบ้านด้วยนะครับ
โอ้
และนอกจากนี้คุณผู้ชมครับ
ค่ะ
ที่ให้คุณผู้ชมเห็นเนี่ย รถจักรยานยนต์เนี่ย
อืม
ไม่ใช่ของเพื่อนบ้านนะ
แล้วของใคร
ของคนร้ายไง
อ้าว
อืม
แต่ก็งงไปชิงรถจักรยานยนต์เข้าไปทำไมแล้วก็ทิ้งรถจักรยานยนต์ของตัวเองเอาไว้
เออ
โอ้
นี่ฮะ ตำรวจอยู่ระหว่างการตรวจสอบว่าเอ๊ะรถคันนี้เป็นของคนร้ายเองหรือเปล่าหรือไปชิงใครมาก่อนหน้านี้ไหม
ครับ
อืม
เดี๋ยวจะได้ตรวจสอบกันต่อไปเพราะถ้าเป็นของคนร้ายจริงๆแม่
เออ
เนี่ยทิ้งรถตัวเองไว้
นั่นน่ะสิ
ทิ้งรถตัวเองไว้แล้วชิงรถคนอื่นแล้วก็หลบหนีไป
เออ
งงไหม
คนร้ายคงไม่คาดคิดแหละว่าเจ้าของบ้านเนี่ยจะรู้ตัว
งง
แล้วไปตามคนอื่นมาให้ตรวจสอบ
อืม
อืม
เออ
อาจจะตกใจแล้วก็หลบหนีไปนะ
ตกใจ
หรือน้ำมันหมด ขับไม่ได้ ไม่ไม่ใช่อ่ะเนาะ